นะเข้ามาแล้วก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ด้วยกด subscribe ล่าสุดเมื่อกี้ดูข่าวปรากฏว่า นะครับไร่เชิญตะวันของ ว.วชิรเมธีมีการบุกรุกพื้นที่ป่าสงวนโดยการปลูกสร้างสิ่งปลูกสร้างเกินจากที่ได้ขออนุญาตไว้ นะครับ นะก็อาจจะโดนคดีบุกรุก ป่าสงวนถ้าโดนบุกรุกป่าสงวนนี่ติดคุกนะ นะครับติดคุกนะครับอันนี้ก็ฝากไว้นะฮะ ติดคุกนะครับถ้าถ้าบุกรุกป่าสงวนนะตามข่าวเนี่ยสมมุติว่าเป็นเรื่องจริงเนี่ยแต่ดูรายงานข่าวแล้วน่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับว่ามีการไปก่อสร้างก่อสร้างเกินกว่าที่ได้มีการขออนุญาต นะครับนะ ก็หลายคนเขาบอกว่าตีเหล็กต้องตีตอนร้อนครับ ตอนนี้คนกำลังจะเล่นงานว.วชิรเมธีกันอยู่ กรณีเกี่ยวเอี่ยวกับบริษัท theicon ไปเทศแล้วก็อวยบริษัท นะนะครับมีการชักชวนการลงทุน ข้อความชัดเจนครับนะขอบคุณมากครับที่อวยพรวันเกิดนะฮะครับก็อวยกันเต็มที่แล้วครับ แทนที่จะอวยธรรมะก็ไปอวย theicon นะครับแล้วก็มีข้อความชักชวนการลงทุน นะครับถึงแม้จะมีพวกสาวกอะไรต่างๆออกมาต่อต้านผมนะครับผมก็ไม่ซีเรียสนะครับก็ว่ากันตามพยานหลักฐานเพราะข้อความมันชัดชวนลงทุน ให้เร่งรีบตัดสินใจพรุ่งนี้รวยต้อง theicon ใครไม่ลงทุนก็เป็นพวกดักดานนะครับแล้วก็เป็นกระดานให้เขาเหยียบ นะครับข้อความมันชัดเจนเราก็ต้องไปกล่าวโทษ นะเพื่อให้พนักงานสอบสวนเข้าไปตรวจสอบสินะพอจะดำเนินคดีอะไรได้ไหม นะครับส่วนในพวกสาวกของนะอา อาจารย์วอเนี่ยนะจะมาเล่นงานอะไรผมนี่ผมไม่เคยกลัวเลย ผมมองว่าไร้ราคาไร้ค่าไม่ได้ให้ความสำคัญ หน้าที่ก็คือต้องเอาคนทุกคนที่ทำผิดกฎหมายเข้าคุกเข้าตารางนะครับเอาเข้าคุกเข้าตารางให้หมด เป็นภารกิจของพี่เด นะนะนะครับเพราะฉะนั้นนะครับ ก็จัดกันเต็มที่นะสาวก นะ อาจารย์วอจะมาทำอะไรที่พี่เดไม่ได้ให้ราคา นะครับอยากพูดอยากอะไรต่างก็เต็มที่ไปเราก็ดำเนินคดีไปเดี๋ยวอาทิตย์หน้านะครับดูมีเวลาก็อาจจะ มอบหน้าให้ลูกน้อง นะไปตรวจสอบที่สำนักงานปปงก็ให้ตรวจสอบเพื่อทำการอายัดทรัพย์สินของพระรูปนี้ต่อไป นะครับเราจะไม่ปล่อยให้ทุกคน นะลอยนวลถ้าเกิดทำผิดกฎหมายไม่ว่าคุณจะเป็นเจ้าคุณเจ้าคณะ เจ้าอาวาส นะครับทุกคนนะครับที่อยู่ภายใต้กฎหมายต้องนะมีจีวงจีวรนะครับใหญ่กว่าเจ้าคุณวอแยะแยะ ธรรมชโยผมก็เคยฟ้องร้องมาแล้วไปดูสิครับสมัยสหกรณ์เครดิตยูเนียนนะครับหมื่นกว่าล้าน พี่เดเป็นทนายฝ่ายผู้เสียหายก็ฟ้องธรรมชโยฟ้องวัดพระธรรมกายผมเคยทำหมดแล้ว นะเป็นทนายความหัวหน้าคณะผู้ทำแผน ฟื้นฟูกิจการสหกรณ์เครดิตยูเนียนคลองจั่นลงไปศึกษาโปรไฟล์พี่เด นะครับนะเพราะฉะนั้น ไม่ไม่ว่าใครเท่านั้นถ้าทำผิดกฎหมาย ก็ต้องถูกลงโทษพี่น้องว่าว่ายังไง ส่วนใครจะบอกว่าเข้าข้อกฎหมายไม่เข้ากฎหมายก็เรื่องของคุณไม่เกี่ยวอะไรกับไม่เกี่ยวอะไรกับพี่เดพี่เดก็มีหน้าที่ดำเนินการตามกฎหมายใครไม่กล้ายุ่งกับ นะพระอาจารย์วอก็เรื่องของคุณใครจะเชียร์ก็เรื่องของคุณไม่ได้เกี่ยวอะไรกับกูกูก็ซัดเต็มข้อ นะครับนะนะครับซัดเต็มข้อเลย นะจะมาบอกว่าอย่างนั้นอย่างนี้อะไรต่างๆไปแจ้งความเกินข้อเท็จจริง นะครับวันนี้ก็มีมีคนเนี่ยไปไปไปอ่าให้สัมภาษณ์สื่อบอกโอ้ยทนายดังไปแจ้งความเอ่อพระวอเกินจริง เกินข้อเท็จจริงที่ปรากฏนะครับก็ขออนุญาตบอกไปยังพวกมึงเหล่านั้นว่าการแจ้งความนะอย่าลืมนะคุณจบกฎหมายจบเนติบัณฑิต ทุกอย่างก็ต้องแจ้งไปตามข้อเท็จจริงตามพยานหลักฐาน นะเออไม่ต้องมาข่มขู่กูหรอกว่าเดี๋ยวจะโดนข้อหาแจ้งความเท็จกูรู้นะ นะ นะกูไม่ใช่ควายนะครับเพราะฉะนั้นการที่กูมอบหมายทนายกุ้งไปแจ้งความนะครับกูก็แจ้งตามพยานหลักฐาน นะไอ้พวกที่บอกว่ากูจะโดนข้อหาแจ้งความเท็จมึงช่วยไปแจ้งกูหน่อยเด้ ไปแจ้งจับกูหน่อยอย่ามัวแต่เห่าอยู่ทางโซเชียลอะไรต่างกูไม่ได้ให้ราคาเลยพวกมึงอะ หน้าที่กูก็ดูแล้วเนี่ยอะไรไม่ถูกต้อง นะกูก็แจ้งความดำเนินคดีไปเดี๋ยวอาทิตย์หน้าดูแล้ว อาจจะมอบหมายให้ลูกน้องไปทำหนังสือถึงปปงว่ามันควรที่จะต้องอายัดเงินหนึ่งล้านบาทหรือเปล่าก็ต้องทำกูจะไปกลัวทำไมล่ะ นะครับกูนับถือศาสนาพุทธ พระรูปไหนดูไม่เข้าท่าเข้าทางอะไรไม่ใช่กิจของสงฆ์นะไปทำผมไม่ให้ราคาหรอกผมอะนะเออเป็นคนที่นับถือศาสนาพุทธไม่อยากให้ศาสนาพุทธมัวหมองไม่อยากได้พระระดับเจ้าคุณ นะครับ นะไปอวยบริษัทซึ่งต่อมาก็กลายเป็นบริษัทฉ้อโกงประชาชนเนี่ย ผมไม่ชอบพระแบบนี้ นะผมมองว่ามันเหมือนก็ไม่ใช่พระ นะพระก็ควรจะพูดถึงเรื่องธรรมะวันนี้ผมก็นิมนต์พระมาที่สำนักงานเรื่องในการวันคล้ายวันเกิด ผมเห็นหลวงพี่ก็เห็นก็เทศก็ไม่เห็นเหมือนกับบรรดาคนเหล่านี้เลยเขาก็พูดถึงเรื่องธรรมะนะเรื่องลดละเลิกกิเลสเรื่องขันติเรื่องความอดทน ใครจะว่าจะกล่าวเราเราก็ต้องมีความอดทนอย่าไปตอบโต้ นะครับถ้าเรายิ่งเป็นพระด้วยก็ไม่ควรตอบโต้ ว.วชิรเมธียังไม่กลับจากญี่ปุ่นไร่เชิญตะวันยังปิดเงียบอืมนะครับ ตำรวจแฉ คลิปเสียงรีดไถบอสพอจำนวนมาก นะครับจอเรียกนายสอสอบ นะครับนายสอนะฮะ นะครับมีใครมีเสียงจอรีดไถนะครับเดี๋ยวก็ถูกดำเนินคดีครับ นะนะครับนะนะ สนธยาโต้เพจดังยันไม่รู้จักดิไอคอนกรุ๊ป นะเวลาดิไอคอนกรุ๊ปเนี่ยจะติดคุกเนี่ยใครๆก็ไม่รู้จักครับ นะครับยังไม่รู้จักนะ เออนะครับทำไมเนอะ หมูเด้งมอบเงินห้าแสนบาทช่วยสิบโรงเรียนน้ำท่วม นะครับจุกรูครับจุกรูครับ โรงงานจีนปล่อยน้ำเสียอ่านะครับ กินเหม็น อ๋อที่ไหนเนี่ย โดนคดีฉ้อโกงเปิดบัญชีม้าแต่เจ้าของบัญชี เอ่อไม่รู้ต้องทำไงก็ต้องไปให้การสู้คดีหาพยานหลักฐานว่าเราไม่รู้ถ้าไม่รู้แล้วบัญชีเราไปอยู่กับเขาได้ยังไงก็ต้องไปว่ากัน นะ เออ นี่ใครครับ นะครับไม่สนดราม่าพินิจขอเลือกข้างว.วชิรเมธี อัดอัดพวกฟังไม่ครบถ้วนนั่น ถ้าไม่ปกป้องก็อย่ามาย่ำยีนะครับนะผมไม่สนใจแล้วครับ นะพระว.วชิรเมธีจะใหญ่มาจากไหนจะเจ้าคุณเจ้าเจ้าอะไรต่างๆไม่สนใจ นะครับถ้ามีพยานหลักฐานผมแจ้งความ ส่วนผิดหรือถูกแล้วแต่ศาล นะครับเออนะแล้วแต่ศาลนะครับ นะครับผมไม่สนใจหรอกแบบไม่ใช่ว่าพระทำอะไรก็ได้ไม่ใช่ อะไรไม่ถูกต้องก็ต้องถูกดำเนินคดีและที่สำคัญถ้าพระทำผิด ก็ต้องถอดจีวรแล้วก็สึกแล้วก็มาติดคุกนะ นะครับเพราะฉะนั้นผมไม่ไม่สนใจไอ้พวกลูกศิษย์ของพระวออะไรต่างๆเปิดวอได้เลยไม่กลัว ผมไม่สนใจพระดีๆเยอะแยะ นะโดยทั่วไปผมก็เคารพ พระอยู่แล้วนะครับอ่าไม่สนนะครับอืม อืม นะ นะครับเออนะครับพระไม่ไม่ควรสอนให้คนมีกิเลสนะครับไม่ควรสอนให้คนโลภ พระไม่ควรประจบสภ ผู้ต้องหาคดีฉ้อโกงประชาชนควรจับสึกนอนคุกอ่านะครับนะ อ่านะครับ ทำตัวไม่ดีก็ต้องถูกดำเนินคดีนะครับหลายคนก็บอกนะอืมจุกรู อืมพ่อลงทุนดิไอคอนจนหมดตัวไม่มีเงินส่งลูกเรียนตอนปลิดชีพในวัด นะครับนี่มากันเรื่อยนะครับ เอ่อนะฮะ อืม นะครับอืม นะว่ากันไป ฟังสองมุมนะครับทนายกุ้งให้สัมภาษณ์เมื่อวานนี้นะ นะฟันตรงสามารถดำเนินการได้ นะครับนะนะไม่มีปัญหาข้อหาสนับสนุนการฉ้อโกงประชาชน ใครคิดว่ากูทำผิด มึงอย่าเห่าหอนอยู่ตามทีวีมึงไปแจ้งความจับกูเลยนะมึงแจ้งกูเมื่อไหร่กูก็แจ้งมึงเมื่อนั้น นะไม่มีใครก็กลัวมึงหรอกไอ้พวกสาวก เอ่อเอ่ออาจารย์วออืมนะครับ นะ นะครับเอ่อสิบบอสยอมให้นอนเรือนจำกักโรคด้วยอ๋อนะครับนี่อะไร นะ ตอนนี้ก็ติดคุกติดตารางกันไปกันหมดแล้วนะไม่ได้ประกันตัวนะครับ นะสบายกันไป เออญาติเยี่ยมผู้ต้องหาได้ยี่สิบสองตุลานี้เราบอสหญิงนะครับดีไอคอนอาการดีขึ้นว่ากันไป นะนะครับนี่ก็เรื่องราวต่างๆที่น่าสนใจติดตามรายการพี่เดได้แม่งได้ความรู้อะนะใครที่ถูกหลอกถูกโกงถูกอะไรต่างๆนะครับ หรือว่าถูกรังแกข่มเหงอะไรต่างๆนะและไม่มีใครที่จะเปิดโปง นะแถลงข่าวหรืออะไรก็บอก พี่เดพร้อมเป็นนะครับนะเป็นเพื่อนคู่ใจ นะคนอย่างพี่เดไม่เคยกลัวใครแล้วพระเพลอถ้าทำผิดจับหมดถอดถอดจีวรจีวรหมดนะพี่เดแนวนั้นนะ นะครับอืม อืม เออ ชุกรูนะครับมีอะไรบ้างครับอืม เออมีอะไรน่าสนใจนะครับเดี๋ยวดูติดตามข่าวนะ เออ อืม นะครับมีอะไรบ้างครับ นี่ครับนี่สิบนาทีสรยุทธ์โพสต์นะครับอธิบดีกรมป่าไม้สั่งตรวจสอบไร่เชิญตะวันของนะววชิรเมธีพื้นที่หนึ่งร้อยเก้าสิบไร่เผยมูลนิธิขออนุญาตหนึ่งร้อยสิบสามสำนักพุทธสามสิบรวมหนึ่งร้อยสี่สิบสามยังไม่ฟันธงบุกรุกป่าสงวนลงตรวจสอบยี่สิบเอ็ดตุลานี้ ผิดจริงไปไงติดคุก นะครับไม่ผิดกันแล้วไปนะนะครับไม่สนใจเราเป็นพระเป็นอะไรต่างๆนะทำผิดกฎหมายก็ต้องติดคุก นะอ่าเรื่องเทวดาจะเงียบไม่เงียบครับไม่เงียบ นะครับจัดเต็มที่นะ นะครับจัดเต็มที่นะใครมีข้อมูลพระเป็นโจรหรืออะไรต่างส่งมาเลย ทุกเรื่อง พี่เดจัดให้ เอ่อเอ่อจัดเต็มที่เลย อืม เออนะครับมีอะไรบ้างครับ อืม จุกรูเลยนะเออ นะครับดูแล้วมีอะไรบ้างจ้า เออนะครับมีอะไรบ้างครับอืมอืม อืม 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 อืม